เบิดกับมืออื่นพูดแล้วบัดนี้
กิน
มื้อนี้ใส่โซเบเจียวไปก่อน
ที่เรากินสดๆเหรอ
เออใส่แกงหน่อไม้
ผักขะแยง
อีกแล้ว ทำไมจะตา ผมโชคร้ายเลย
แล้ว
เอาอีกไหมลูกข้าวโพด
ค่ะ
ยังพ่อ
ซื้อ
เอาแถมให้เหรอครับ
ไอ้บีมกิน ไอ้บีม
กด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 
มาลูก
นี่ของผู้หญิง
ตั้งขึ้นมา ตั้งขึ้นมาก่อนยกตั้งขึ้นมาก่อน
จ้า
แล้วก็ดึง เอาตัวออกไป
ใส่เลยนะ
ตาใช่ไหมครับ
ตั้งขึ้นมาก่อน
โอเค
ขึ้นมา
ใส่ให้อยู่
นี่ครับผมกดแล้ว
อร่อยดีของแปลกเนาะไม่มีใครทำสมองคิด
ผมบอกกดหน่อยผมกดให้หมดเลย
เลือกเอาครับผม
แบบเดิมและจะแบบเดิมตลอดไป
เดี๋ยวเดิมตลอดกัน
ไม่ได้มันเลื่อนได้ทำไมมันไก่ของเขาเสร็จแล้วครับ
ไหน
มันไก่ไม่มันต้องถอดการแยกกัน
มันดึงขึ้นแล้วก็จะวางตรงไหนก็วาง
เอาออกมา
เออมันเหนื่อย
อะไรเส้น
เอาอะไรคะขอโทษไหม
เอาไหนมาตั้งนาน ครับเอาเนี่ยตกครับ อันนี้ อันนี้น้ำตกครับ
ครับลูกแป๊บนึง
แกงน้ำตกครับ
ไม่ลากินไก่หรือหมูลูกไม่กินอะไรก็ได้รวมอยู่เนาะ เออแม่ขายเองนะ
คนนี้เอาน้ำตก
นี่ค่ะลูกนี่ แป๊บนึงนะค่ะ อันนี้ของใหม่ด้วยล่ะช็อกโกแลตก็มี
ไม่เดียว
มีเหลืองก็มีนะลูก ทั้งหมดแล้ว
เลือกใส่ตะกร้าเลยลูก
การ์ตูน1188
ร้านคือสี อันนี้ของใหม่นะชิมดูราดช็อกโกแลตกับนมก็ได้นะคะ
อะไรดี ข้าวโพดอบเนยไหม เมนูใหม่
เอาเลือกมาเลยลูกมันเหลือมันมีแค่นั้นนะคะ เลือกมาเลย ใส่นมแล้วมันหวานค่ะ ไปอะไรคะ
เส้นเหรอ
จะใส่น้ำจิ้ม
ตัวเท่าไหร่
3 ตัว 20 2 5 บาท
เอานะ ตัวละ5ลูก เอาทำไมไม่กินคนนั้นน่ะ
เอาสดนะ
ไม่มีเงินพรุ่งนี้ก็มาให้แม่
สดนะจ๊ะ
เดี๋ยวก็มาจ่ายพรุ่งนี้ก็ได้เอาเลย
ตัวไหน นี่5ใช่ไหม
เอาไหมเอาอะไรไหม เอาไหมมีก๋วยเตี๋ยวไหม เอาไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้มาจ่ายก็ได้
3 4
ขนมปังลูก5 บาท มันจะเป็นราดหน้าเนยกับน้ำตาลนะ ตัวละ5 บาท อันนี้นะแซนด์วิชเล็กอันนั้นน่ะไส้อะไร
มาล่า
เขาเรียกอะไรนะลูก
5ใช่ไหม
ให้ทำยังไงเนี่ย
ย่างแต่หัว
กินอะไรเอาอย่างเดียวเหรอ เอาอีกไหม ผ้าอะไร
พ่อพุงเนยมีนะลูก
เหลือเท่าไหร่เหลือ 110ใช่ไหม
คือว่ามึงเมื่อเดี๋ยวเนาะคือไปเล่นหอย
อ๋อไม่ลาดเนาะ
เอาเลยลูก ใส่ถุงไหมคะ
ไม่ว่างแป๊บนึงลูก
เอาผสมกันได้นี่ก็5 บาท
วันนี้
10 บาท
แล้วแต่จะกินแซนด์วิชเล็ก
เอาเองได้
5 บาท
เอาน้ำ10 บาท
โอเคค่ะพรุ่งนี้ค่อยมา ไม่มีพรุ่งนี้ก็วันจันทร์
กลับบ้านแล้วเหรอ
ยังไม่กลับวันนี้รถขับรถเองคนขับรถอะไปสุโขทัยไปทำธุระ
อ่า ใครเป็นคน
ไม่รู้ใครบ้าง
มาล่าเหรอ หนูชื่ออะไร จ่ายพรุ่งนี้นะคะ ห้ามเกินพรุ่งนี้เด็ดขาด เป็น20ถ้าเกิน1 วันคือติดลบ จ่ายแล้วใช่ไหมลูก
เป็นไอ้นี่เราจะใส่ช็อกโกแลตอะไรก็ได้ไม่เป็นแบบนั้นนะลูกมาตัด
กุ้งสดใส่น้ำจิ้มอะไรลูก ใส่น้ำจิ้มอะไรกุ้งสด
ใส่มาล่า
ข้าวโพดคลุกเนยมีนะคะเมนูใหม่เลย
มาบอกอ้วนไปทั้งใดเลยนี่นะ
ไม่ใส่เหรอพี่
หวายย่างซ้อมถ้วยหนึ่งเด้อบอก เสียไว้มันน่ะถ้วยแพ้มีต่างหาก
เห็ดใครนี่ถูกแล้วนะเห็ดนี่ ได้ว่าจะกินข้าวโพดไม่กินหรอ
อันนี้ไม่ใช่
ฮะ หน่วย แต่หน่วยหน่อยก็ขึ้นหน่วยนะลูก แต่หน่วยใหญ่ก็คือเป็นสองตัว
อยู่บนไข่เด้อว่าเมื่อยเด้อ
มันแล้วแต่เฮานี่ บ่ใจบ่ถูก ว่าบ่แจว
นี่แม่จะพูดว่าเครื่องปรุงจะมาบอกแต่ว่า
คนหน่อยก็เอื้อยเมื่อเอาเมื่อไว้อยู่ห้อง บ่อยู่มานี่นะอยู่ห้องก็ไคแน่ ให้อยากมื้อเก็บเฮ็ด วันเสาร์สิลงมาเก็บเฮ็ด เฮ็ดหลายๆ เด้เนาะ บ่ได้มันออกหลายเนาะ จังว่าวันเสาร์สิเมืออยู่ เมือหาเก็บเห็ดนี่ หาคนเอาร้านให้ ให้ย่ามันเอาให้ บอกว่าสิมาเก็บเห็ดเอามาโลด บ่ได้ว่าแต่เห็ดดอก เอาหน่อไม้เอาเบิดเฮาว่า เอาแต่มันกินเป็นเฮาว่า เอา ไม่ล็อกนะ
ไม่ล็อกจากข้างใน
ไม่ล็อก ผู้ใหญ่ก็มีอยู่ในนั้น